ชานเมืองเล็กๆแห่งหนึ่ง มีหอพักเก่าแก่ที่ถูกปล่อยรกร้างมาหลายปี หอพักนี้ชื่อว่า บ้านพักวรรณวิจิตร ซึ่งคนในพื้นที่เรียกติดปากว่า หอร้าง ว่ากันว่าไม่มีใครอยู่ได้นานเกินหนึ่งเดือน เพราะเหตุการณ์ประหลาดที่เกิดขึ้นในที่แห่งนี้ วันหนึ่ง ก้อง หนุ่มนักเขียนนิยายสยองขวัญ ผู้หลงใหลในเรื่องราวลี้ลับ ได้ยินข่าวลือเกี่ยวกับหอนี้ เขาตัดสินใจย้ายเข้าไปอยู่ในห้อง หนึ่งร้อยแปด ซึ่งว่ากันว่าเป็นห้องที่เฮี้ยนที่สุด เพราะคิดว่าประสบการณ์ตรงจะช่วยสร้างแรงบันดาลใจให้เขาได้ เมื่อก้องเดินเข้าไปในห้อง หนึ่งร้อยแปด กลิ่นอับชื้นที่เหมือนจะมาจากผนังห้องต้อนรับเขา แม้ว่าห้องจะถูกทำความสะอาดแล้ว แต่มันกลับให้ความรู้สึกเหมือนมีบางสิ่งบางอย่างยังอยู่ที่นี่ขณะที่เขากำลังจัดของเขาสังเกตเห็นกระจกบานเก่าในห้องน้ำ ซึ่งมีรอยขีดเขียนคล้ายข้อความเลือนราง เขาไม่ได้ใส่ใจมาก นักคิดว่าเป็นรอยเก่าของผู้เช่าคนก่อน คืนนั้น ขณะเขานั่งพิมพ์นิยายอยู่เสียงแปลกๆดังขึ้นจากเพดาน คล้ายเสียงลากอะไรบางอย่างก้องเงยหน้าขึ้นมอง แต่ไม่เห็นอะไรตอนเช้า ก้องตื่นขึ้นมาพร้อมรอยขีดข่วนเล็กๆ บนแขนเขาคิดว่าอาจเป็นรอยจากการนอนทับสิ่งของ แต่สิ่งที่แปลกกว่านั้นคือกระจกในห้องน้ำมีข้อความใหม่ปรากฏขึ้นอย่างชัดเจน ออกไปก้องเริ่มรู้สึกไม่สบายใจ แต่เขาคิดว่ามันอาจเป็นการเล่นตลกของใครบางคน เขาพยายามตั้งสติและไม่สนใจ แต่ยิ่งนานวันเหตุการณ์ประหลาดยิ่งทวีความรุนแรง เสียงลากของหนักๆจากเพดานเริ่มดังขึ้นในเวลากลางวัน ผนังห้องเริ่มปรากฏรอยมือเลอะคราบดำ ซึ่งลบไม่ออก และในคืนที่สามก้องตื่นขึ้นมากลางดึก เพราะรู้สึกเหมือนมีคนจ้องมองเขาอยู่ เขาหันไปที่ปลายเตียง และสิ่งที่เขาเห็นทำให้หัวใจเขาแทบหยุดเต้น ร่างของหญิงสาว ผมยาวใบหน้าซีด เผือดดวงตาเบิกโพลงกำลังยืนอยู่ปลายเตียงจ้องมาที่เขาโดยไม่กระพริบตาก้องหลุด เสียงกรีดร้อง แต่เสียงนั้นกลับสะท้อนอยู่ในห้องราวกับไม่มีทางออก หญิงสาวค่อยๆ ก้าวเข้ามาใกล้เขาทีละก้าวทีละก้าว ในวันถัดมาเพื่อนของก้องพยายามติดต่อเขา แต่ไม่ได้รับคำตอบ พวกเขาไปหาที่หอพัก และพบว่าห้อง หนึ่งร้อยแปด ถูกล็อกจากด้านในเจ้าของหอบอกว่า ห้องนี้ไม่มีคนอยู่มาหลายปี และก้องก็ไม่เคยมาเช่าห้องที่นี่ เมื่อเจ้าหน้าที่พังประตูเข้าไป พวกเขาพบเพียงกระดาษแผ่นหนึ่ง บนโต๊ะเขียนนิยาย มีข้อความเขียนด้วยลายมือสั่นๆว่า เธอไม่ยอมให้ฉันออกไป หลังจากเจ้าหน้าที่เจอกระดาษที่เขียนด้วยลายมือสั่นๆของก้องข่าวเกี่ยวกับการหายตัวไปของเขา ก็แพร่สะพัดไปทั่วหมู่บ้าน ชาวบ้านที่เคยเล่าเรื่องห้องหนึ่งร้อยแปดกลับยิ่งหวาดกลัวมากขึ้น เพราะนี่ไม่ใช่ครั้งแรกที่มีคนหายตัวไปอย่างไร้ร่องรอยในห้องนี้ หนึ่งสัปดาห์ผ่านไป แนน เพื่อนสนิทของก้อง ซึ่งเป็นนักข่าวสาวผู้ไม่เคยกลัวอะไรเลย ตัดสินใจค้นหาความจริง เธอไม่เชื่อในเรื่องผีหรืออาถรรพ์ และคิดว่าเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นอาจเป็นแค่เรื่องบังเอิญ แนนแอบไปที่หอพักในคืนหนึ่งพร้อมกล้องถ่ายวิดีโอและไฟฉาย เธอใช้กุญแจผีที่เตรียมมาเปิดประตูห้องหนึ่งร้อยแปด เมื่อเธอเข้าไปในห้อง สิ่งแรกที่เธอสัมผัสได้คือความหนาวเย็นผิดปกติ ทั้งที่อากาศข้างนอกยังร้อนอบอ้าว แนนตั้งกล้องไว้กลางห้อง และนั่งสำรวจรอบๆเธอ สังเกตเห็นกระจกในห้องน้ำที่เคยถูกพูดถึง และเดินเข้าไปใกล้ เมื่อไฟฉายส่องไปที่กระจกเธอเห็นรอยขีดเขียนที่เลือนรางคล้ายเป็นตัวหนังสือ แต่ในขณะที่เธอกำลังจ้องมองกระจกกลับเริ่มเปลี่ยนแปลง ราวกับมีหมอกควันลอยอยู่ด้านใน และทันใดนั้น ตัวหนังสือปรากฏขึ้นตรงหน้าเธออย่างชัดเจน แนนถอยหลังด้วยความตกใจ แต่เธอพยายามบอกตัวเองว่านี่อาจเป็นภาพหลอน เธอกลับไปนั่งที่เตียงเปิดโน้ตบุ๊ก และเริ่มดูภาพจากกล้องถ่ายวิดีโอ เวลาผ่านไปหลายชั่วโมง ไม่มีอะไรผิดปกติ จนกระทั่งเวลา สามนาฬิกาแปดนาที ในจอมอนิเตอร์แนนเห็นบางสิ่งที่ไม่ควรเกิดขึ้น เงามืดปรากฏขึ้นในมุมกล้องด้านขวา มันเป็นเงาของคนที่เดินช้าๆจากประตูห้องน้ำไปยังเตียงแนนรีบหันกลับไปดู แต่ไม่มีใครอยู่ในห้อง แนนเริ่มรู้สึกถึงบางสิ่งผิดปกติ ทุกครั้งที่เธอหันไปมองกระจกในห้องน้ำ เธอเหมือนเห็นเงาร่างหนึ่งกำลังยืนอยู่ แต่เมื่อเข้าไปใกล้กระจกกลับสะท้อนแค่ภาพของเธอเอง คืนนั้น แนนตัดสินใจ เปิดกล้องทิ้งไว้ขณะที่เธอนอน แต่แทบจะไม่มีใครเชื่อว่าสิ่งที่กล้องบันทึกไว้ได้ในตอนตีสามคือเสียงของผู้หญิงที่พูดซ้ำๆว่า ออกไปไม่ได้ ออกไปไม่ได้ เสียงนั้นดังขึ้นเรื่อยๆ จนกระทั่งกล้องดับวูบไปแนนค้นพบเอกสารเก่าๆที่ซ่อนอยู่ในลิ้นชักโต๊ะ เธอพบข่าวเก่าที่เล่าถึงเหตุการณ์เมื่อ สามสิบ ปีก่อนหญิงสาวชื่อ พิมพ์ ซึ่งเป็นลูกสาวของเจ้าของหอพัก ถูกขังและฆาตกรรมในห้อง หนึ่งร้อยแปด โดยผู้เช่าที่เธอหลงรักศพของพิมพ์ถูกซ่อนอยู่ในห้องน้ำ และแม้จะผ่านไปหลายปี แต่เธอไม่เคยไปไหนเลย คืนนั้นเอง แนนได้ยินเสียงร้องไห้แผ่วเบาในห้อง เธอลุกขึ้นเปิดไฟ และพบหญิงสาวในชุดขาวยืนอยู่ตรงปลายเตียง ช่วยฉันด้วย หญิงสาวพูดเสียงสั่น แต่เมื่อแนนก้าวเข้าไปใกล้หญิงสาวกลับเงยหน้าขึ้นดวงตา เป็นโพรงดำ และพูดด้วยเสียงเย็นเยียบว่า ฉันบอกแล้ว ออกไปไม่ได้ ในเช้าวันต่อมาเจ้าของหอพักพบห้องหนึ่งร้อยแปด เปิดทิ้งไว้และในห้องก็ว่างเปล่า ไม่มีร่องรอยของแนนหรืออุปกรณ์ใดๆ ที่เธอพาไป แต่กระจกในห้องน้ำมีข้อความใหม่ ปรากฏขึ้น ตอนนี้ฉันไม่ได้อยู่คนเดียว หลังจากแนนหายตัวไป เรื่องราวของห้องหนึ่งร้อยแปด กลายเป็นข่าวใหญ่ผู้คนต่างหวาดกลัว และเล่าขานถึงอาถรรพ์ของมัน เจ้าของหอพักตัดสินใจปิดห้องหนึ่งร้อยแปดอย่างถาวร เขาตอกไม้ปิดประตู และกระจกทุกบาน พร้อมติดป้ายว่า พื้นที่อันตรายห้ามเข้าเด็ดขาด คืนหนึ่ง อาร์ต น้องชายของแนนผู้ไม่เชื่อในเรื่องลี้ลับมาที่หอพัก เขาต้องการคำตอบว่าพี่สาวของเขาหายไปได้อย่างไร แม้เจ้าของหอจะพยายามห้ามปราม แต่อาร์ตก็ใช้กำลังงัดไม้ที่ปิดประตูห้องหนึ่งร้อยแปดและก้าวเข้าไปในห้องนั้น ทุกอย่างยังเหมือนเดิมราวกับเวลาหยุดนิ่ง กลิ่นอับและความหนาวเย็นยังคงปกคลุม อาร์ตเดินไปสำรวจจนถึงห้องน้ำและเห็นกระจกบานเดิมที่ทุกคนพูดถึง กระจกกลับไม่มีข้อความใดๆ แต่ทันใดนั้น เงาสะท้อนในกระจกเปลี่ยนไป อาร์ตมองเห็นภาพของแนนยืนอยู่ข้างหลังเขา ใบหน้าของเธอซีดเผือด และดวงตาเต็มไปด้วยความว่างเปล่า แนน พี่อยู่ที่นี่เหรอ อาร์ตถามเสียงสั่น แต่แนนไม่ได้ตอบเธอเพียงยิ้มแปลกๆ ก่อนที่กระจกจะเริ่มสั่นและแตกออกเป็นเสียงเสียงเสียงกรีดร้องดัง ออกมาจากทุกทิศทาง และเงาของผู้หญิงคนหนึ่งปรากฏ ขึ้นรอบตัวอาร์ต ไม่มีใครออกไปได้ เสียงแหลมน่ากลัวกระซิบ ในหูเขา เช้าวันถัดมา เจ้าของหอพักและตำรวจเข้ามาตรวจสอบห้อง หนึ่งร้อยแปด พวกเขาพบเพียงความว่างเปล่า ไม่มีร่องรอยของอาร์ตหรือสิ่งใดๆที่บ่งบอกว่าเขาเคยอยู่ที่นั่น กระจกในห้องน้ำกลับมาสะท้อนภาพปกติ แต่ในบางมุมหากมองนานพอ คุณอาจเห็นเงาลางๆของคนสองคนยืนอยู่ในนั้น คนหนึ่งคือแนนและอีกคนคืออาร์ต บ้านพักวรรณวิจิตรถูกปิดตัวลงอย่างถาวรในเวลาต่อมา หอพักแห่งนี้กลายเป็นตำนานท้องถิ่นว่าผู้ใดที่ก้าวเข้าไปในห้อง หนึ่งร้อยแปด จะไม่มีวันได้กลับออกมาอีกหลายปีผ่านไป นักท่องเที่ยวที่ผ่านไปยังหอพักร้างเล่าว่า บางคืนพวกเขาเห็นแสงไฟจากหน้าต่างห้อง หนึ่งร้อยแปด และเสียงหัวเราะเบาๆของหญิงสาวที่ดังออกมาในยามดึก